วันนี้เราจะมารีวิวงานกันนะครับว่าหลังจากที่เราไป Work and Travel ที่ Dorney Park and Wild Water Kingdom มาหนึ่งซีซั่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง จะเจอประสบการณ์ที่ดีหรือแย่อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AllBeebee และคลิปนี้ก็คือ อี พี สิบสาม ของซีรีส์ Work and Travel Mega ข้างหลังนี้อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย ถ้าคุณดู อี พี แรกนะครับ ใช่แล้วครับ นี่คือห้องผมเองนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาไทยแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวงานกันนะครับว่าหลังจากที่ผมไป Work and Travel มา ผมรู้สึกอย่างไร ผมไปเจออะไรมา ที่อยากจะแชร์ให้ท่านผู้ชมที่เตรียมตัวจะไป Work and Travel ที่ Dorney Park หรือว่าที่ไหนก็ได้ในอเมริกาได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อนนะครับว่าผมไปอเมริกาได้อย่างไรนะครับ คือผมไปอเมริกาด้วยเอเจนต์ โอ อี จี นะครับ เป็นเอเจนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในเรื่องของการพาเด็กไทยไป Work and Travel ที่อเมริกานะครับ ซึ่งผมก็เริ่มงานในช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงประมาณต้นเดือนสิงหาคม เป็นระยะเวลา สิบเอ็ด สัปดาห์ครับ ซึ่งผมก็ไป Work and Travel ที่ Dorney Park and Wild Water Kingdom ซึ่งเป็นงานสวนสนุกนะครับ ที่เมือง Allentown รัฐเพนซิลเวเนีย สหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ซึ่งผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับว่าเมือง Allentown อยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเทียบกับระยะทางในประเทศไทยที่คนอาจจะนึกภาพออกนะครับก็คือการเดินทางจากกรุงเทพไปถึงพัทยาระยะทางเท่ากันเลยนะครับแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น location สำหรับมือใหม่อย่างผมนะครับ ที่ผมไม่เคยเดินทางนอกประเทศไทยมาก่อนเลย ที่ Dorney Park นะครับผมรับตำแหน่งเป็น ParkServiceAssociate นะครับ หน้าที่หลักก็คือการกวาดพื้นทำความสะอาดสวนทั้งหลายแหล่นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาเจาะลึกกันนะครับว่างานหน้าตาเป็นยังไงทำอะไรบ้างนะครับ รวมถึงในซีซั่นนั้นนะครับก็มีเพื่อนที่ทำแผนกอื่นอยู่ด้วยนะครับ อย่างเช่นเพื่อนที่ทำ food and beverage ก็คือจัดเตรียมอาหารทำ lifeguard ก็คือดูแลสวนน้ำนะครับ แล้วก็ทำ RideOperator ก็คือการดูแลเครื่องเล่นนะครับ ลืมบอกไปนะครับว่า Dorney Park นะครับเป็นสวนสนุกที่อยู่ในเครือของ Cedar Fair นะครับ ซึ่ง Cedar Fair ก็เป็นเรียกว่านายทุนเลยว่านายทุนสวนสนุกที่ใหญ่เป็นอันดับต้นๆของอเมริกานะครับ มีสวนสนุกในเครือประมาณ สิบ กว่าแห่งนะครับในอเมริกา ข้อนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าจะไปเวิร์กต้องทำอะไรกันบ้าง ต้องบอกว่าการที่จะไปเวิร์กเนี่ยเราจำเป็นต้องสมัครโครงการผ่านเอเจนซี่เท่านั้น ซึ่งเอเจนซี่ที่จะพาเราไปเวิร์กก็มีหลายเจ้า แต่ถ้าอยากจะไป Dorney Park หรือว่าสวนสนุกในเครือ Cedar Fair อย่างที่ในคลิปนี้จะเล่า ก็ต้องเลือก โอ อี จี ซึ่งขั้นตอนก็เริ่มจากการที่เราสมัครเข้าโครงการผ่านเอเจนซี่เนาะ จากนั้นเราก็สอบวัดระดับภาษา เพื่อวัดระดับภาษาให้ตรงกับตำแหน่งงานที่เราจะไปทำ ต่อไปเราก็จะเลือกงานในระบบกัน พอเลือกงานเสร็จแล้วเราก็เตรียมสัมภาษณ์งานกันได้เลย ซึ่งบางงานก็สัมภาษณ์ออนไลน์ แต่บางงานเนี่ยนายจ้างก็จะบินมาสัมภาษณ์ถึงกรุงเทพกันเลยทีเดียว ซึ่งในขณะเดียวกันพี่ๆเขาก็จะให้เราเริ่มเตรียมเอกสารสำหรับสัมภาษณ์วีซ่า ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าเอกสารมันเยอะมาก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 จริงๆ ขั้นตอนนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึง ซึ่งพอได้คิวสัมภาษณ์วีซ่า แล้วก็เดินทางไปสัมภาษณ์วีซ่ากันที่สถานทูตอเมริกากันได้เลย พอสัมภาษณ์วีซ่าผ่านก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะได้ไปอเมริกา เราก็เริ่มจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็ช้อปปิ้งซื้อของซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋าลาก พอถึงวันบินแล้วก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็บินกันไปเลย พอถึงอเมริกาแล้วเนี่ยเราก็นั่งรถไปหานายจ้าง นายจ้างก็เอารถมารับเราแล้วก็พาเราไปที่หอพัก จากนั้นเขาก็พาเราไปซื้อของเข้าหอพักกันที่วอลมาร์ท วันต่อมาเขาก็พาเราไป onboarding orientation แล้วก็พาเรามา training พอเรา train งานผ่านแล้วก็สามารถเริ่มงานกันได้แล้ว คือขั้นตอนมันเร็วมากเว้ย คุณจะเห็นว่า อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ เนี่ย ตั้งแต่นั่งรถออกจากบ้านจนถึงเริ่มงานไปกวาดพื้นเนี่ย ทุกอย่างเกิดขึ้นภายใน หก วัน คือ rate ที่เขาประกาศไว้เนี่ยมันคือ rate ต่อชั่วโมงเนาะถ้าเราทำหนึ่งชั่วโมงปุ๊บสมมติชั่วโมงละสิบห้าดอลหนึ่งชั่วโมงได้สิบห้าดอลแล้วทำสองชั่วโมงได้สามสิบแต่ถ้ามันไม่ครบชั่วโมงเช่นทำได้ครึ่งชั่วโมงมันก็จะคิดตามสัดส่วนบัญญัติยางธรรมดาถ้าใครได้ชั่วโมงเยอะก็แปลว่าจะได้เงินเยอะไม่มีโบนัสใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากจะอาจจะมีทิปบ้างนะครับแต่จำนวนชั่วโมงนะครับบางทีก็ตามใจเขาเหลือเกินนะครับบางวันก็ให้แค่หกชั่วโมงบางวันก็ฟิตจัดใจดีจัดให้แม่งสิบสี่ชั่วโมงเลยหรือบางทีน้อยมากก็ให้สี่ชั่วโมงมัน vary ตามที่คนจัดตารางเขาจะให้เนาะบางคนซวยหน่อยก็อาจจะหยุดมากอย่างเช่นแบบหนึ่งสัปดาห์อาจจะโดนหยุดไปแล้วสามวันอย่างเงี้ยก็คือไม่ทำงานสามวันเงินก็หายไปนะครับ คือทุกคนที่ไป Work and Travel ครั้งแรกเนี่ยเราจะถือว่าเป็น Associate ธรรมดา รับงานมาทำตามที่ Team Lead หรือว่า Supervisor บอกนะครับ แต่มันก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามันมีทั้ง role ของการเป็น Team Lead role ของการเป็น Supervisor ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ คือ Team Lead เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นหัวหน้าทีมก็คือหน้าที่ของเขาคือการแบ่งงานจัดสรรงาน อาจจะลงไปทำงานไม่ได้เท่า Associate ธรรมดาแล้ว แต่ก็เหมือนแบบก็ต้องคุมงานสอนงานอยู่ดีนะครับเลยจาก team lead ก็จะกลายเป็น supervisor นะครับ supervisor เนี่ยหน้าที่หลักก็คือการสอนงานการจัดตารางงาน คือหน้าที่จะคล้ายๆกับ team lead เนี่ยแต่ว่าก็จะมีหน้าที่ที่อาจจะบางอย่างที่สูงกว่าเนาะถ้าถามว่าเพื่อนร่วมงานเราจะเจอใครบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอกับเด็ก Work Travel ร่วมกันนะครับ อย่างเช่นอาจจะเจอเพื่อนคนไทยที่ทำงานเดียวกัน หรือจะเจอเพื่อนต่างชาติที่อยู่ในโครงการ Work Travel เหมือนกันนะครับ เด็ก Work Travel นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กมหาลัยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอายุมากกว่า สิบแปด ขึ้นไปจนถึงประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ แต่วันที่ผมไปแรกๆเนี่ยผมอาจจะงงมากว่าทำไม เอ๊ะทำไมเราถึงมีเด็กมาทำงานด้วยกันด้วย เพราะว่าต้องบอกว่าถ้าในอเมริกาเนี่ยเขาเปิดรับตั้งแต่เด็กอายุ สิบสี่ เด็กอายุ สิบสี่ ก็สามารถมาทำงานนี้ได้แล้ว การที่เราจะสามารถไต่เต้าจาก Associate ธรรมดาขึ้นเป็น team lead จาก team lead ขึ้นไป supervisor ได้เนี่ย มันต้องเก็บสะสมประสบการณ์ เก็บสะสมผลงาน แล้วก็เก็บสะสมจำนวน season ในการทำงานด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับเด็ก Work Travel ก็เป็นได้มากสุดก็ประมาณ team lead อะซึ่งเป็นการยากมากนะครับที่เด็ก Work Travel มันจะกลายเป็น supervisor ได้นะครับ นอกจากเขาจะเก่งจริงๆ แต่ team lead มันก็มีข้อดีหลายอย่างเนาะ อย่างเช่นมีเงินเดือนที่เยอะขึ้น ทำงานเบาลงบ้าง แต่อย่างน้อยสิ่งที่ต้องได้มาคือต้องไปทำงานหลาย season ส่วนถ้าเป็นเด็ก local ที่เริ่มทำงานตั้งแต่อายุสิบสี่เนี่ยเขาก็จะมีจำนวน season ในการไต่ลำดับขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่าบางทีเด็กอายุ สิบเจ็ด เนี่ย แต่ว่ากลายเป็น team lead แล้ว เด็กอายุ สิบเก้า กลายเป็น supervisor คือต้องบอกว่าวันที่ผมไป training อ่ะ ถ้าอยู่ในคลิป อี พี สี่ เนี่ย คนที่นำ training ที่ชื่อโจตัวใหญ่ๆเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าเขาเป็นพี่ แต่จริงๆ เนี่ยเขาเด็กกว่าผมเว้ยแล้วเขากลายเป็น supervisor เราแล้ว เขาสอนงานเรา เขาดูแลงานเรา เหมือนเป็นพี่ชายคนหนึ่งแต่เขาเด็กกว่าเราเว้ย หักทุกตำราของการเป็น seniority หมดเลย เราสามารถเข้างานได้ล่วงหน้า สมมติว่าเริ่มงานเก้าโมงครึ่งเราสามารถ punch in ได้ล่วงหน้า ห้า นาที คือการตอกบัตรเข้าอะล่วงหน้า ห้า นาที แล้วก็ late ไม่เกิน สิบห้า นาที แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเวลาเข้างานออกงานแตกต่างกันแต่ละวันเลย มันไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันไม่มี fix ว่าเออทำงานทำงาน แปด เลิกสี่โมงเย็นทำงาน สิบ เลิกห้าโมงเย็นไม่มีเขาเคยมีเหมือนกันนะเข้างานห้าโมงเย็นไปเลิกห้าทุ่มเนี่ย What time we start today?
Five!
It's so weird.
What's up? So fun. I love to start this time.
Yeah.
I can do a lot of things
Uh-huh.
like eat, sleep more.
ส่วนการ punch out เนี่ยมันก็ punch out ได้ไม่เกิน สิบห้า นาทีหลังจากเวลาเลิกงานเนาะสมมติเลิกงานตอน หกโมงตรง เราต้องรีบวิ่งไป punch out ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเกิน สิบห้า นาทีนั้นมันจะขึ้นว่า late เหมือนกันนะครับ หมายความว่า punch out late นะครับ ถามว่าทำไมมันถึงสำคัญ เพราะว่าการที่เราอยู่ park นานโดยที่ไม่ได้ทำอะไร สมมติเราเลิกงาน หกโมงเย็นแล้วเราไม่ทำงานนะ แต่เรายังอยู่ใน park เรายังไม่ต่อบัตรออกเนี่ย ชั่วโมงมันยังไหลไปเรื่อยๆเว้ย มันถือว่าเราโกงนะครับ จริงๆผมเคยโดนเตือนไปหลายรอบเหมือนกันเรื่องนี้ คือบางทีผมไม่รู้ไง ก็คือแบบ เอ้ย เลิกงาน หกโมงเย็นผมบางทีเมาส์กับเพื่อนที่ห้องพักพนักงานก่อน late ไปครึ่งชั่วโมง punch out ไป ปรากฏวันต่อมาโดนเรียกไปคุย ซึ่งต้องบอกว่าใน season นี้ สองพันยี่สิบสี่ ไม่มีงาน Park Service ใน OEG ที่เปิดรับเนาะ ถ้าในปีหน้าๆงานอื่นที่ park อื่นที่มีงาน Park Service ก็มาฟังกันได้นะครับ เริ่มจากส่วนที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือการดูแลห้องน้ำ ผมให้ส่วนนี้อยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเวลางานทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่างานดูแลห้องน้ำเนี่ยถือเป็นงานที่ไม่ได้ง่ายที่สุด แต่เป็นงานที่สบายที่สุดละกัน เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ทำในห้องน้ำไม่ต้องไปเจอแดดไม่ต้องเจอฝน อาจจะมีการเจอแดดเจอฝนบ้างคือการเปลี่ยนห้องน้ำไปเรื่อยนะครับ ก็ทำห้องน้ำจุด A เสร็จปุ๊บก็ย้ายไปทำจุด B ทำจุด B เสร็จย้ายไปทำจุด C ถามว่าทำอะไรบ้างเนาะ ก็คือการเช็ดขัดถูห้องน้ำต่างๆนะเช่นเออเช็ดอ่างเช็ดกระจก เช็ดโถ เช็ดที่นั่งเด็ก เปลี่ยนทิชชู่ขัดส้วม อาจจะไม่ค่อยเหมือนการล้างห้องน้ำในที่ไทยเนาะที่แบบอยู่ดีแบบบ่ายสองปุ๊บปิดห้องน้ำไม่เข้าแล้วป้าก็จะมานั่งขัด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 ที่นี่ไม่มีก็คือเราทำทั้งที่แขกก็ใช้ห้องน้ำอยู่เลยนะครับ แขกล้างมืออยู่แล้วก็แบบเออไปขัดไปเช็ดเช็ดอ่างข้างๆ แขกนั่งเข้าห้องน้ำโถส้วมอยู่แล้วก็ต้องยืนรอจนกว่าแขกจะออกมาแล้วเราก็เข้าไปเช็ดเช็ดต่อ ซึ่ง trigger warning เลยนะครับว่าสิ่งที่ผมเล่าต่อไปนี้อาจจะไม่ควรดูตอนกินข้าวเนาะก็คือเรื่องของนั่นแหละเออบางทีจะต้องเจอปัญหาการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเช่นแบบบางทีโถส้วมมันเก่าหรือปัญหาสักอย่างมันกดไม่ลง บางทีฉี่ในโถส้วมก็ไม่กด บางทีอุจจาระในโถส้วมก็ไม่กดคือแบบอะไร เคยวันนึงแม่งพีคสุดเว้ยคือ คือเปิดประตูห้องน้ำมาเจอแบบกองทิชชู่พูนโถส้วมอ่ะ แล้วน้องเหลวๆอ่ะน้องก้อนๆมันก็หล่นลงบนพื้นอ่ะ แล้วแบบเห็นเข้าไปเปิดประตูห้องน้ำไปกูช็อกมากอ่ะ คือแบบน้องอยู่ที่พื้นทิชชู่ก็พูนแล้วกูต้องทำยังไง ต้องเรียก team lead มาช่วย พอ team lead มาเจอสภาพปุ๊บ team lead แบบนั่งเกาหัวแต่กูทำไงดีวะ สุดท้ายเราสองคนผมกับ team lead ก็ช่วยกันเก็บเอาทิชชู่นั่งไล่เช็ดน้องที่วางแผะอยู่ที่พื้นออกมา พอไปสืบค้นสาเหตุก็ปรากฏว่ามีแขกถอดชุดว่ายน้ำใส่เข้าไปในโถส้วม แล้วก็เอาทิชชู่โรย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 แล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็แบบอะไรอ่ะ อ่างล้างมืออะคือถ้าเป็นที่ไทยอ่ะส่วนใหญ่อ่างล้างมือห้องน้ำที่ไม่ใช่ห้างบางทีที่ไม่ใช่เซ็นเซอร์อ่ะแล้วก็คุ้นชินกับการที่ต้องมานั่งหมุนหมุนหมุนหรือว่างัดเปิดเพื่อล้างมือ แล้วล้างมือเสร็จปุ๊บแล้วก็ถูกสั่งสอนกันมารุ่นสองรุ่นว่าอย่าลืมปิดน้ำแต่พอไปถึงอเมริกาปุ๊บส่วนแขกส่วนใหญ่แม่งเปิดน้ำทิ้งไว้ คือแบบพี่พี่เข้าใจว่า park หนูมันเก่าแต่พี่ช่วยปิดน้ำได้ไหม คือตอนแรกผมก็สงสัยนะว่าทำไมเขาไม่ยอมปิดน้ำแต่พอคิดไปคิดมาอ๋อประเทศเขาส่วนใหญ่ก๊อกน้ำเป็นเซ็นเซอร์หมดแล้ว ประเทศเจริญก๊อกน้ำเป็นเซ็นเซอร์หมดแล้ว ไม่คุ้นชินกับก๊อกน้ำแบบหมุน แต่ว่าใครเป็นคนปิด กู กูเป็นคนปิดร้องไห้ นอกจากดูแลห้องน้ำแล้วนะครับ ก็คือการกวาดพื้นนะครับ ผมให้สัดส่วนที่ผมโดนไปกวาดพื้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ งานกวาดพื้นก็จริงๆก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรก็คือนั่งไล่กวาดพื้น นั่งไล่กวาดพวกแบบอาเศษอาหารเศษขยะเศษขนมที่ตกอยู่ตามทางเดินต่างๆ ทั่ว park นะครับตรงทางเดินมันจะมีโต๊ะกินข้าวเนาะแขกกินทิ้งไว้ แล้วก็ช่วยกรุณาเอาขยะไปทิ้งถังขยะ และที่สำคัญนะครับ เป็นงานเดียวเลยบางที่เรามีโอกาสได้ทิป คือเราก็มีหน้าที่ในการเก็บโต๊ะด้วยแหละ แต่บางทีแขกก็จะแบบ request ว่าเออช่วยกรุณาเก็บโต๊ะให้หน่อยได้ไหมบางทีคือแขกมานั่งแล้ว แต่ว่าขยะยังอยู่ช่วยเก็บโต๊ะให้ไหมพอกวาดกวาดเสร็จปุ๊บยื่นตังค์มาให้เว้ยคือให้ทิปมาให้ และอีกงานหนึ่งนะครับที่มีสัดส่วนพอๆกับการกวาดพื้นก็คืองานของการเก็บขยะนะครับ ทั่ว park เนี่ยมันจะมีถังขยะอยู่เต็มไปหมดนะครับ แต่นะครับแต่นะครับคุณอาจจะคิดว่าเอ้ยเก็บขยะเฮ้ยชิวๆถังขยะเขาไม่เยอะ คุณครับถังขยะใน Dorney Park นี่คือห่างกันทุกห้าเมตร เอาถุงเก่าที่มีขยะเต็มถุงแล้ว มัดมัดมัดใส่รถขยะ พอรถขยะเต็ม คือรถขยะมันหน้าตามันจะแบบเออเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน พอมันเต็มเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเข็นรถขยะเนี่ยไปที่จุดทิ้งขยะ แล้วเราก็จะต้องใช้สองมือนะครับ ยกถุงขยะไปโยนทิ้ง ซึ่งใครบอกว่าเป็นงานง่ายๆ แต่จริงๆ คือแบบเป็นงานที่เหนื่อยมากๆ ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่เหนื่อยที่สุดแล้ว คือมันเหนื่อยมากเพราะว่าต้องใช้แรงแบบแรงเยอะมากทั้งการแรงในการเข็นขยะ แรงในการยกถุงขยะก็ตามนะครับหรือบางทียกพลาดนะครับไอ้ถุงขยะที่มันมีน้ำเนี่ยไปชนอะไรก็ตามแล้วถุงมันแตกกระจาย น้ำมันกระเซ็นท่วมแขนขาท่วมเสื้อผ้า คือแบบตัวเหนียวน้ำขยะกลับบ้าน ซึ่งผมก็จะให้สัดส่วนของการเก็บขยะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายนะครับ ก็คืองานในการบอกทางนะครับ เราในฐานะที่เป็นพนักงานเดินเล่นอยู่ใน park ไม่ใช่เดินเล่นหรอก เดินทำงานเดินย้ายห้องน้ำหรือว่าเดินกวาดพื้นหรือเดินเข็นขยะเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่แขกเนี่ยเดินมาถามทางเรา ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่านี่คือโอกาสเดียวเท่านั้นนะครับที่เราสามารถคุยกับแขกนะครับทำงานแรกๆผมจะไม่ค่อยชินกับ park นี้เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าที่ไหนอยู่ที่ไหน แต่ถ้าแบบผ่านไปสักเดือนหนึ่งก็เริ่ม pro แล้วเริ่มรู้แล้วว่าที่ไหนที่ไหนก็บอกทางยังไงได้นะครับ สรุปนะครับว่างานนี้เหมาะกับอะไรบ้างนะครับ งานนี้เหมาะกับใครก็ตามนะครับที่อาจจะไม่ค่อยเก่งเรื่องของภาษา ก็คือ speak English ไม่ค่อยเก่ง แนะนำมาที่งานนี้นะครับ เพราะว่าแทบไม่ได้คุยกับใครเลย เหมาะกับการที่คนที่เน้นใช้กำลังนะครับ ก็คือกำลังในการแบกของในการกวาดพื้น เน้นความถึกทนตากแดดตากฝน เหมาะสำหรับคนที่ไม่กลัวการเผชิญหน้ากับความสกปรกทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ถ้าเตรียมใจไว้แล้ว โอเคสำหรับการทำงานอย่างนี้ก็เชิญครับสำหรับ Park Service นะครับ ก็งานนี้หลักๆก็คือขายอาหาร การปรุงอาหารบ้างนะครับ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งกังวลนะครับว่าใครทำอาหารไม่เก่ง เขาคงไม่ expect เราให้ปรุงอาหารเก่งเหมือน MasterChef หรอก จริงๆมันคือใครก็ได้เลยเว้ยที่แบบทำได้อะก็คือ train ใครก็ทำได้ เพราะว่าอาหารที่เสิร์ฟเนี่ยก็เป็นฟาสต์ฟู้ดอ่ะ ก็คือเอาไก่ไปทอดเฟรนช์ฟรายทอดทำแฮมเบอร์เกอร์คือแบบคืออาหารไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กังวลว่าเฮ้ยตัวเองทำอาหารไม่เก่ง ก็ทำงานนี้ได้นะ แต่แค่สิ่งต้องมีก็คือ Service Mind นะครับ เพราะว่างานนี้นะครับโดยเฉพาะแคชเชียร์นะครับ role แคชเชียร์เป็นงานที่ต้องแบบเออรับออเดอร์ลูกค้า หรือว่าต้องเจรจากับลูกค้าเนาะ งานนี้ก็จะเจอปัญหาแบบว่าบางทีแขกสั่งแล้วเราไม่เข้าใจบางทีสำเนียง สำเนียงละติน สำเนียงอะไรก็ไม่รู้ สำเนียงฝั่ง Western ฝั่ง Eastern บางทีเราฟังไม่ออกนะครับอาจจะต้องทะเลาะกับลูกค้าบ้างนะครับ อย่างเช่นลูกค้าทำตัวประสาทแดกนะครับ มาร้านพิซซ่าแต่ได้ soft serve ก็แบบอะไรวะ ต่อมาคืองานของ RideOperator นะครับ งานนี้นะครับเป็นงานที่คือถ้าเป็น Dorney Park เนี่ยคือด้วยความที่สวนสนุกมันเล็กมาก มันจะมีแค่ประมาณ สอง โซนเท่านั้นที่เป็นโซนที่ RideOperator ปกติทำได้ก็คือ Main Park ก็คือเครื่องเล่นทั่วไปนะครับ อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซน Snoopy อย่าง Main Park ก็จะบ่นเรื่องแบบเออบางทีแขกก็ประสาทแดกเหมือนกันอย่างเช่นแบบบางเครื่องเล่นเนี่ยอาจจะหวาดเสียวมากเขาจะจำกัดความสูงขั้นต่ำของคนที่จะเล่น เครื่องเล่นนี้ต้องสูง ห้า ฟุตขึ้นนะถึงจะเล่นได้ แต่บางทีก็จะเจอปัญหาแบบว่าถ้าสมมติมาเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วพี่ชายอ่ะที่ตัวสูงเกิน ห้า ฟุตเนี่ยก็เข้าไปเล่นได้ใช่ปะแต่น้องชายนี่สิที่เตี้ยกว่า ห้า ฟุตเนี่ยก็จะเริ่มโวยวายแล้วว่าทำไมพี่ได้เล่นทำไมหนูไม่ได้เล่นอ่ะเด็กไม่เท่าไหร่แต่ผู้ปกครองแม่ง spoil ก็จะไปเค้นคะยอให้เด็กเนี่ยเข้าไปเล่นให้ได้นะครับ หน้าที่ของอะไร waiter ก็คือต้องเจรจาว่าเออไม่ได้จริงค่ะไม่ได้จริงไม่ได้จริงก็ต้องแบบใช้การโน้มน้าวก็ต้องทนฟังเสียงด่าไปนะครับ ก็คือเป็นอืมนั่นแหละครับ ส่วนถ้าเป็นสนุปปี้นะครับก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าด้วยความที่สนุปปี้มันเป็นแบบสวนสนุกเด็กอะมักจะไม่ค่อยจำกัดความสูงอะแต่เนื่องจากเครื่องเล่นมันเล็กแล้วมันเยอะเขาเลย assign ประมาณว่า หนึ่ง คนคุม หนึ่ง เครื่องเล่นอะแล้วบางคนก็จะบ่นว่ามันเหนื่อยมากกับการแบบต้องมานั่งตั้งนั่งกดปุ่ม ต้องเปิดประตูต้อง entertain ต้องทำทุกอย่างภายในคนเดียวอะมันจะเหนื่อยมากๆใน RideOperator ก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงเนาะเพราะว่าบางเครื่องเล่นมันก็หวาดเสียวมันต้องดูเรื่องความความปลอดภัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมือถือนี่คือแบบเข้มงวดมากๆห้ามเล่นเด็ดขาดนะครับถ้าเป็น park service อย่างผมเนี่ยต้องบอกนะครับว่าต้องสารภาพว่ามีบางช่วงที่แอบเล่นได้นะครับจริงๆเขาก็ห้ามแหละห้ามเล่นโทรศัพท์แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่แบบเออถ้า sup ไม่อยู่หรือว่าแบบ team lead ไม่อยู่ก็แอบมาเล่นได้หรือบางทีก็แบบเล่นแม่งหน้า team lead team lead ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรือบางที sup บางคนก็ไม่ได้ว่าอะไรเล่นโทรศัพท์ก็เล่นไปแต่ทำงานด้วยแล้วกันประมาณนี้ แต่ถ้าเป็น RideOperator คือไม่ได้เลยคือแบบถ้าเล่นมือถือปุ๊บคือแบบโดนด่าโดนเรียกเข้าห้องเย็นนะเออ Lifeguard เป็นงานที่ผมอาจจะรู้รายละเอียดน้อยสุดเพราะว่าเป็นงานที่คือ lifeguard ทำงานโซนสวนน้ำเนาะซึ่งสวนน้ำมันก็จะแยกออกจาก main park เลยนะครับ lifeguard เนี่ยจริงๆหน้าที่อ่ะมันจะแบ่งลงเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเนี่ยหน้าตาเหมือน RideOperator เพียงแต่ทำงานในสวนน้ำและอีกส่วนหนึ่งก็คือการยืนมองสระนะครับคือในสวนน้ำมันก็จะมีสระหน้าที่ของ lifeguard ก็คือมองสระตลอดเวลาห้ามละสายตาจากสระ ซึ่งเป็นงานที่น่าเบื่อมาก แล้วต้องยืนตากแดดด้วย หลายคนก็จะบ่นว่าแบบเออมันร้อนจังเลย คือแบบจบ season นี่คือทุกคนดำหมดเลยอะโบก sunscreen แบบต้องโบกทุกชั่วโมงอะบางทีจะมีแบบเจ้าหน้าที่ของสวนนะครับ แอบเนียนมาเป็นแขกนะครับ แล้วแกล้งจมน้ำสิ่งที่ lifeguard ต้องทำก็คือต้องรีบกระโดดลงไปช่วย ห้ามไม่กระโดดลงไปช่วยก็คือโดนด่า ลงไปช่วยช้าก็โดนด่า ต้องรีบลงไปช่วยทันทีนะครับ แต่ lifeguard ต้องเจอสิ่งสิ่งนี้ทุกวันนะครับ lifeguard บางคนก็จะแบบเออกูรู้แล้วว่าเนี่ยมึงเป็นหน้าม้า แต่กูต้องช่วยนะ เพราะถ้าไม่ช่วยก็โดนด่า ก็คือทำให้ไม่ลืมอ่ะขัดสนิมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้แบบมันแบบมันฝืดอ่ะ มาสู่คำถามยอดฮิตที่ว่าการโดนไล่กลับบ้านมีจริงไหม ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าจริง แต่อาจจะขอหมายเหตุก่อนนะครับว่าการไล่กลับบ้านเนี่ยหมายความว่าไล่กลับที่พักของตัวเองนะครับ อย่างเช่นเด็ก work travel ก็กลับหอ ส่วนคนที่เป็นเด็ก local ก็กลับบ้านของตัวเองนะครับ ไม่ใช่การไล่กลับประเทศแต่อย่างใด สาเหตุที่เจอบ่อยที่สุดก็คือเรื่องสภาพอากาศนี่แหละ วันไหนที่ฝนตกปรอยๆ บางเครื่องเล่นที่หวาดเสียว อาจจะต้องโดนปิด แล้วคนที่คุมเครื่องเล่นนั้น อาจจะต้องโดนส่งกลับบ้าน ส่วนโซนสวนน้ำที่คำนึงเรื่องความปลอดภัยมากๆ อาจจะต้องปิดก่อน แล้ว lifeguard ก็ต้องกลับบ้านนั่นเอง ในขณะที่โซนอื่นๆ ก็ยังทำงานตามปกติ เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันตกหนักจริงๆ หรือมันตกหนักทั้งวันโดยไม่มีทีท่ามันจะหยุดนะครับ ตกหนักจนไม่มีแขกเข้า park ต้องทำสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือการปิด park ไม่ใช่ปิดครัวเหมือนเชฟป้อม ปิด park ก็คือแบบโอเค วันนี้ park กูไม่เปิดละ เพราะว่าเปิดไปก็ไม่คุ้มทุน Associate ทุกคนก็โดนไล่กลับบ้านนั่นเองนะครับ แต่ในการไล่กลับบ้านเนี่ยงาน park service จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าสมมติว่า park ปิดตอนสี่โมงเย็นใช่ปะ park service เนี่ยยังสามารถทำงานต่อได้ตั้งชั่วโมงครึ่ง เพราะว่า park service ต้องปิดห้องน้ำการปิดห้องน้ำ park service ก็คือเออเอาน้ำยาเทราดพื้นขัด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 ทำความสะอาดห้องน้ำทุกอย่างอีกรอบ มันก็ต้องกินเวลาประมาณแบบเป็นชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมงได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่า park จะปิดแล้ว park service ก็ยังทำงานต่อในชั่วโมงก็ยัง run ต่อไปนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือบางทีนะครับ คนจัดตารางอาจจะจัดตารางให้บางช่วงคนอะมากกว่างาน โดยอาจจะไม่ตั้งใจนะครับจนทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่คนมากกว่างานนะครับ supervisor อาจจะไล่คนที่อาจจะทำงานมานานแล้ว หรือคนที่เพิ่งมากลับบ้านนะครับ แต่จริงๆก็มีสาเหตุอื่นๆอีกด้วยนะครับ แต่ผมอาจจะไม่เคยเจอกับตัว เช่นตัวอย่างนี้ครับ
พอใกล้สี่โมงมันมีคนมาขอเอ่อมีคนมาบอกว่าให้ไปอีกที่หนึ่งไปเสร็จก็อ่าน manual อ่านคู่มือซุปเปิดประตูออกมา เอ่อกลับบ้านไปก่อนนะกูแบบ
ไล่กลับบ้าน
ใช่ แล้วคือเลิกงานห้าโมงไง แล้วตอนเรียกตอนบอกให้กลับบ้านคือสี่โมงสิบห้าไง ก็แบบกลับก็ได้ พอ train ไปก็แบบทำทำไม่ได้อะ train ไป
มันจะมีงานที่ว่างาน Ride Night นะครับ ก็คือมันมักจะจัดทุกประมาณแบบสองอาทิตย์ครั้งสามอาทิตย์ครั้งนะครับ มันคืองานที่ park จะเปิดสวนเพิ่มเติมจากเวลาปกตินะครับ สมมุติว่าบางวัน park ปิดสองทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดช่วงสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเนี่ย เปิดให้แค่พนักงานเล่น ก็คือมีแค่พนักงานเท่านั้นนะครับที่จะเล่น ซึ่งจริงๆเนี่ยพนักงานก็เล่นฟรีอยู่แล้ว แต่แค่แบบเออมันเป็นโอกาสที่เออเล่นตอนกลางคืนเล่นกับเพื่อน ก็คือหยุดพร้อมกันเล่นพร้อมกันประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ มันจะมีข้าวฟรีนะครับ คือ season ที่ผมอยู่มันไม่มีข้าวฟรีเนาะ ก็คือทุกคนต้องจ่ายตังค์ซื้ออาหารเอง แต่ในวันนั้นเขาจะมีข้าวเลี้ยงนะครับ ข้าวมันก็ไม่เชิงข้าวมันก็เป็นแบบไก่ tender เฟรนช์ฟรายพิซซ่า แล้ววันช่วงต้นเดือนสิงหา มันจะมีงานที่ว่างาน Big Bash นะครับ เป็นเหมือนปาร์ตี้ใหญ่ของพนักงานนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี สิบสอง เนี่ยที่ผมจะลงหลังจากเนี้ยมันก็จะมีทั้ง Ride Night และก็ Big Bash ให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของทริปนะครับ นายจ้างก็จะมีบางวันนะครับ จัดรถทัวร์พาเราไปที่สถานที่ต่างๆนะครับ เช่นวอชิงตันดีซีหรือว่าไนแอกราฟอลนะครับที่ผมลงไปใน อี พี สิบเอ็ด นะครับโดยที่เราก็จ่ายทุกอย่างเองหมดแหละ ก็คือค่ารถก็ช่วยเขาออกนะครับ แต่ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าเทียบกับการต้องมานั่งเออเรียก Uber ไปกันเอง หรือว่าแบบหาเดินทางไปเอง รู้สึกว่าโอเคเขาก็มีรถบัสมาเสิร์ฟถึงหน้าหอ ถ้าซื้อของใน park ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่า souvenir ถ้าโชว์บัตรพนักงานหรือว่ารูดบัตรพนักงานก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถเที่ยวสวนสนุกอื่นๆในเครือ Cedar Fair ได้ฟรีนะครับ King Dominion มาที่ Dorney Park ก็เข้าฟรี หรือถ้า Dorney Park อย่างผมนะครับ อยากไปเที่ยว King Dominion ออกค่ารถเองไปที่ King Dominion ก็สามารถเดินเข้า King Dominion ได้ฟรีนะครับ จริงๆก็อาจจะเป็นส่วนอื่นที่อาจจะไปทำ partner เช่นแบบ Hershey Park นะครับ Hershey Park ก็อยู่ในเพนซิลเวเนียนะครับ Hershey อ่ะโรงงานช็อกโกแลตอ่ะเออช็อกโกแลต Hershey อ่ะใครซื้อ Hershey แบบของอเมริกาที่อยู่มันจะเขียนว่าแบบเออเพนซิลเวเนียสักเมืองหนึ่งอ่ะเออก็ที่นั่นแหละ แล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Associate of the Week นะครับหน้าคนไหนทำงานดีทำงานประทับใจนะครับ ก็จะโดนให้รางวัลว่าเป็น Associate of the Week นะครับซีเคยได้นะครับ ได้อะไรบ้างได้เสื้อสเวตเตอร์ฟรีจอดรถได้ฟรีซึ่งซีไม่มีรถอยู่แล้ว ใครจะมีรถวะแล้วก็อะไรวะไม่รู้อะคิดไม่ออกแล้วอะแต่ได้น้อยมากปีนี้เออก็จบแล้วนะครับจากการรีวิวทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการไปทัวร์ Dorney Park ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับอยากจะมาชวนคุยหรือจะมาถามอะไรก็ตามนะครับ สามารถทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับ ผมไล่ตอบไปหลายคนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่ตอบต่อไปเรื่อยๆ ทั้งที่ผมจะตอบได้แล้วกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าพอไปถึงปีหน้าเนี่ยหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนได้ อย่างเช่นแบบปีก่อนผมได้ยินมาว่าได้ข้าวฟรีพอผมไปถึงปุ๊บก็ข้าวก็ไม่ฟรีแล้ว รถบัสในเมืองอ่ะก็ปีก่อนก็ขึ้นฟรีนะครับ พอผมไปถึงปุ๊บก็ขึ้นฟรีได้แค่เดือนเดียวอยู่ดีก็ปรับนโยบายว่าเสียตังค์แล้วนะครับ ถ้าคำถามไหนน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่าในคลิปหน้าด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย